วันนี้ผมจะมาพูดถึงรวมเครื่องหมายแห่ง Sixth Sense นะครับ ซึ่งมีหลายเครื่องหมายนะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่คุณมีเครื่องหมายนี้ในมืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ถือว่าคุณก็เป็นคนที่มี Sixth Sense หรือมีญาณสัมผัสจิตสัมผัสหรือญาณหยั่งรู้ติดตัวมาจากอดีตชาตินะครับ แล้วก็ท้ายคลิปผมจะมีเทคนิคดีๆ ที่จะให้ทุกคนลองไปทำดู ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตติดขัด รู้สึกว่าการงานมีปัญหาหรือมีอุปสรรค หรือว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับ อยากให้ลองไปทำดู แต่จะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างแดนเทศแดนธรรมที่กาญจนบุรีกับผมนะครับ เพียงแค่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ ก็รายได้จาก YouTube จะทยอยไปสร้างอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าปลายปีหรือปีหน้าอาจจะได้ไปเที่ยวไปเจอกันไปคุยกันนะครับ ส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าของผมอันนี้คือเป็นสินค้าที่ผมผลิตเองนะครับทำเองกับมือเลยนะครับ ก็คือเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใส่น้ำมันเสกลมหงไว้ด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นหอมที่ผมปรุงขึ้นมาเองนะครับ มีหลายกลิ่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรวมเครื่องหมายที่คนที่ไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็แล้วแต่นะแต่ถ้าไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่คุณมีเครื่องหมายนี้เพียงเครื่องหมายใดเครื่องหมายหนึ่งในมือเท่านั้นเอง คุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตสัมผัส มีญาณสัมผัส หรือมีลางสังหรณ์หรือมีญาณหยั่งรู้นะครับ ที่ติดตัวมาจากอดีตชาติครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยบางทีมีเครื่องหมายนี้แต่ว่าไม่รู้นะครับ อาจจะใช้แว่นขยายส่องดูก็ได้ครับ ถ้ามีเนี่ยเพียงแค่คุณอาจจะนั่งสมาธิมากขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วคุณจะมีลางสังหรณ์หรือมีจิตสัมผัส สัมผัสพลังงานบางอย่างได้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ จะเป็นเครื่องหมายแบบไหนอยู่ตำแหน่งไหนในมือ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นเครื่องหมายอะไรบ้าง เครื่องหมายพิเศษตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเครื่องหมายแรกนะครับ ก็คือถ้าเรามีเครื่องหมาย ก้นหอยนะครับ ก้นหอยคือลักษณะนี้นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ใต้เส้นจิตใจนะฮะ ก็เรียกเนินตรงเนินอังคารนะฮะ ตรงเนินอังคารสูงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเรามีเครื่องหมายก้นหอยตรงนี้นะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะฮะ แต่เห็นชัดว่าเป็นเครื่องหมายก้นหอยนะครับ หมายถึงว่าคนผู้นี้มีความสามารถในการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ แล้วก็สามารถจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแบบแม่นยำด้วย แล้วก็บางทีก็มีโชคมีลาภ แล้วก็มีอ่า แค่ว่ามีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆอำนวยผลให้ เป็นระยะระยะนะครับง่ายๆว่าก็มีดวงในการเสี่ยงโชคด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ได้เป็นหมอดูได้ศึกษาไสยศาสตร์คาถาอาคมได้ดีนะครับถ้าไม่มีต่อให้ไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือแต่มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ก้นหอยตรงเนินอังคารสูงนะครับ ใต้เส้น จิตใจนี้นะฮะถือว่าเป็นเส้นพิเศษนะครับหรือถ้าเราไม่มีเครื่องหมายก้นหอยตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรามี เครื่องหมายวงกลมแต่มีจุดแดงนะถ้าตรงนี้ไม่ใช่เป็นก้นหอยแต่เป็นลักษณะเหมือนกับวงกลมนะฮะเล็กๆนะฮะแล้วมีจุดแดงๆเหมือนยุงกัดเล็กๆหรือเหมือนเป็นมีเลือดนะฮะจุดเลือดๆแดงๆอยู่ตรงแทนตรงตำแหน่งนี้นะครับและเป็นกลมๆนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุณก็สามารถจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดีนะฮะแล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบศาสตร์ลี้ลับชอบชอบพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวก สิ่งลี้ลับ ไสยศาสตร์โหราศาสตร์อะไรที่เป็นเรื่องลี้ลับพวกเนี้ยคุณก็จะชอบนะแล้วก็มีลางสังหรณ์แต่อาจจะไม่ได้เด่นชัดเท่ากับก้นหอยนะครับแต่ถ้าเป็นวงกลมอย่างเดียวแล้วไม่มีจุดแดงเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะฮะอันนี้ไม่ดีคนละส่วนกันนะครับหรือถ้า มีรูปสามเหลี่ยมนะฮะมีรูปสามเหลี่ยม ใต้นิ้วกลางนะครับสามเหลี่ยมยังไงก็ได้นะฮะต่อให้มีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะเป็นลักษณะโดดๆเลยนะฮะไม่ได้ทับเส้นอะไรเลยเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะจะสามเหลี่ยมอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้หรือสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมไงก็ได้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงใต้นิ้วกลางนะครับถ้ามีสามเหลี่ยมโดดๆไม่ได้ตัดเส้นกับเส้นไหนเลยนะฮะดูแล้วเป็นสามเหลี่ยมนะฮะคือลักษณะเหมือนกับว่า อ่าเป็น อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับก็ ถือว่าคุณเป็นคนที่ มีญาณหยั่งรู้พิเศษนะครับมีความสามารถพิเศษที่จะ ศึกษาไสยศาสตร์ดาราศาสตร์โหราศาสตร์ต่างๆสิ่งลี้ลับต่างๆแล้วคุณก็จะสนใจอย่างมากมายสนใจอย่างแบบว่าโอ้ยบ้าคลั่งเลยสนใจพวกไสยศาสตร์ศึกษาพวกศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์แบบ คือ จะรู้ลึกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านนี้โดยเฉพาะเลยชอบแบบมากๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วถ้า เราไม่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมแต่เรามีเครื่องหมายอื่นล่ะถ้าเรามีเครื่องหมายเป็นดอกพิกุลตรงใต้นิ้วชี้สมมติใต้นิ้วชี้มีดอกพิกุลเนี่ยนะฮะดอกพิกุลคือเป็นเหมือนกากบาทแต่มีหกแฉกหรือแปดแฉกนี้นะฮะถ้าเรามีอย่างนี้มีดอกพิกุลตรงนี้นะฮะหกแฉกหรือแปดแฉกตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าเราเนี่ยมีญาณพิเศษติดตัวมาจากอดีตชาตินะครับแล้วถ้าเกิดสมมติคนที่ มี ดอกพิกุลตรงนี้อยู่ใต้เส้นสมาธิถ้าตรงนี้มีเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆคนที่มีกากบาทกลางสามฝ่ามือส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นสมาธิตรงนี้ฮะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะใต้นิ้วชี้เนี่ยนะฮะแล้ว ถ้ามีดอกพิกุลด้วยแล้วมีกากบาทใหญ่ที่เกิดจากเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วก็ตัด ตัดเป็นกากบาท บอกได้เลยว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นสมาธิแต่อาจจะไม่มีเส้นพิกุลดอกพิกุลก็ได้ หรือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ และถ้าคนไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่มีดอกพิกุลตรงนี้ และมีเส้นสมาธิตรงนี้หรือไม่มีเส้นสมาธิแต่มีดอกพิกุลถือว่าคุณเป็นคนที่ มีญาณหยั่งรู้พิเศษแล้วเป็นคนที่มีจิตสัมผัส แล้วก็เชี่ยวชาญถ้าจะศึกษาทางด้านศาสตร์ลี้ลับหรือว่าโหราศาสตร์ ถ้าคุณสนใจทางด้านสายนี้คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนเป็นนับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักด้วยดังนั้น ถ้าใต้นิ้วชี้มีเส้นสมาธิมีดอกพิกุล และมีกากบาทด้วยบอกได้เลยว่าคุณไปศึกษาเรื่องโหราศาสตร์โหราจารย์ไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณอยากจะเอาศึกษาไว้เพื่อช่วยตัวคุณหรือครอบครัวคุณอันนั้นก็แล้วแต่ตามสะดวกแต่คุณมีจิตสัมผัสญาณสัมผัสแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นสมาธิตรงนี้เรียกเส้นสมาธินะฮะใต้เส้นใต้นิ้วชี้ถ้าคนมีเส้นนี้ขอให้คุณหมั่นนั่งสมาธิจิตคุณจะสามารถเรียนรู้หรือได้ฌานหรือได้ญาณอะไรเร็วกว่าคนอื่นนะฮะอันนี้หรือถ้าใครไม่มีทั้งวงกลมจุดแดงไม่ได้มีก้นหอยแต่มีอดอกพิกุลสมมติมีดอกพิกุลตรงนี้ตรงนี้ไม่มีนะมีดอกพิกุล มีดอกพิกุลก็คือหกแฉกแปดแฉกอยู่ตรงใต้ เส้นจิตใจตรงนี้นะฮะตรงตรงเนินตรงนี้นะฮะตรงเนินอังคารสูงตรงนี้นะฮะ ตรงเนินอังคารสูงนี้ถ้าเป็นอ่าไม่ใช่ก้นหอยไม่ใช่วงกลมมีจุดแดงแต่เป็นอ่าดอกพิกุลตรงนี้คนนี้ก็คือคุณก็มีญาณพิเศษเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความขยันแล้วก็มีญาณติดตัวมาแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น ตั้งใจทำแล้วจะได้ผลจากความขยันความมุ่งมั่นของคุณเพราะว่าคุณเคยปฏิบัติอะไรติดตัวมาจากอดีตชาตินั่นเองมีการนั่งสมาธิฝึกในการฝึกญาณจากจิตสัมผัสของคุณติดตัวมาจากอดีตชาตินั่นเอง ทำให้คุณมีญาณหยั่งรู้จากอดีตชาติมานะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเดี๋ยวยังไงเราไปคุยกันต่อ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเรามีเครื่องหมายพิเศษนี้ในมือหรือเปล่านะครับต่อให้ไม่มีกาบาทกลางฝ่ามือแต่ถ้าเกิดคุณมีเครื่องหมายพิเศษนี้ในมือนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะฮะคุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีญาณทิพย์มีจิตสัมผัสหรือมีญาณหยั่งรู้นะครับที่จะสามารถ ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ได้เป็นหมอดูได้ มีจิตสัมผัสได้แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเรามีเครื่องหมายนี้แล้วแต่เรายังไม่รู้สึกถึงญาณหยั่งรู้หรือว่าจิตสัมผัสต่างๆเนี่ยให้เรานั่งสมาธิเพิ่มนะครับให้จิตมันนิ่งนะครับเหมือนคล้ายๆว่าเปิดตาที่สามนะครับส่วนคนที่มีเครื่องหมายใดๆเลยนะครับแต่อยากมีจิตสัมผัสมีญาณหยั่งรู้เนี่ย คุณก็เพียงแค่นั่งสมาธิให้จิตนิ่งๆนะครับ ศึกษาแนวสติปัฏฐานสี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติไปนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยแบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปอยากได้ อยากมีอยากเห็นนะครับ แล้วเมื่อจิตมันเข้าฌานแล้วดิ่งสู่ฌานแล้วเนี่ย มันจะเกิดตัวรู้ขึ้นมานะครับ เกิดเห็นหนอขึ้นมา คุณก็จะมีลางสังหรณ์ มีจิตสัมผัสขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าช่วงนี้ใครรู้สึกว่าดวงชะตาติดขัด มีปัญหาการงานการเงินนะครับ รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเลย ทำอะไรก็รู้สึกว่ามันแย่ไปหมดเลยนะครับ ผมมีวิธีที่ให้คุณลองไปทำดูรีบไปทำดูนะครับ ก็คือคุณไปจุดธูปกลางแจ้งนะฮะ สิบหก ดอกนะครับ จะจุดวันไหนก็ได้วันพระตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำจุดได้หมดเลย แต่ขอให้จุดกลางแจ้งนะครับ แล้วคุณก็เอาตอนที่คุณมีสมาธิดีๆนิ่งๆนะครับ แล้วคุณก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอเบิกบุญวาสนาที่ข้าพเจ้าได้เคยทำไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาตินะครับ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลและความดีที่ข้าพเจ้าได้ทำในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ หากความดีและบุญกุศลนั้นมีอานุภาพยิ่งใหญ่จริง ก็ขอให้อ่าเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า และอานุภาพแห่งบุญกุศลและความดีนั้นมาช่วยข้าพเจ้าให้ปลดเปลื้องความทุกข์หรือความยากลำบากหรือความขัดสนในครั้งนี้โดยณบัดนี้ด้วยเถิด อะไรก็ว่านไปแล้วถ้าเกิดหากข้าพเจ้าได้ สำเร็จหรือได้ผ่านทุกข์หรือผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้ ข้าพเจ้าจะถวาย สังฆทานกี่ชุดอะไรก็ว่าไปตามที่เราสะดวกนะฮะ อย่าเอาเกินตัวนะครับ อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าข้าพเจ้าจะถวายสังฆทานหนึ่งชุด และถวายบุญบุญกุศลนี้ และความบุญความดีนี้ให้กับเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า หรือเทพเทวดาทั้งหลายที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้าที่ช่วยช่วยเหลือข้าพเจ้า หลวงปู่หลวงพ่อทุกองค์แล้วก็ว่าไป เพื่อเป็นการตอบแทน ครูบาอาจารย์และหลวงปู่หลวงพ่อและเทวดาทั้งหลายด้วยเถิดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ปักธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง แล้วเราก็กลางคืนก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวร บ่อยๆแล้วก็ให้เทวดาทั้งหลายบ่อยๆ ผมบอกเลยว่าคุณจะมีคนอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือคุณจะมีทางออกแบบไม่น่าเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่าเพิ่งเชื่อผมต้องไปพิสูจน์ต้องลองทำดูวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปร่วมสร้างบารมีกับผมนะครับตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับอากาศร้อนแล้วก็ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งกันทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ